ฮะ อย่าล้อข้าเล่นเลย เจ้าเองก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่านางอันตรายขนาดไหน ให้ข้าเอาชนะใจนางอย่างนั้นหรอ นั่นมันก็เหมือนกับบอกให้ข้าเข้าไปข้างในปากเสือก็ไม่ปาน เจ้าจะไปรู้อะไรกันผู้ที่มีกายาศักดิ์สิทธิ์เปรียบได้ดังกับการคุ้มครองจากสวงสวรรค์ อีกทั้งยังมีพลังแห่งเทพเซียน หากกายาศักดิ์สิทธิ์ตกในร่างของสตรีผู้ที่เป็นสามีของนางในอนาคตก็เหมือนกับได้รับประโยชน์มหาศาลเลย ประโยชน์มหาศาลอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรกันแน่ ถ้าหากเจ้าได้ร่วมหลับนอนกับนางเป็นคนแรกแล้วก็พลังกายาศักดิ์สิทธิ์ในตัวของนางจะถูกหลั่งไหลเข้ามาที่ตัวเจ้า และจะทำให้เจ้าได้ขุมพลังใหม่นั่นเอง ฮะ ข้าเชื่อว่าด้วยพลังแห่งเทพเซียนมันจะทำให้เจ้าเข้าใจถึงพลังของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าเจ้าจะใช้พลังสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ในการข้ามพลังไปถึงสองห้วง แต่นั่นก็คงไม่ใช่พลังที่แท้จริงของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แน่นอน เพราะเจ้าไม่เข้าใจถึงพลังที่แท้จริงของตัวเองเจ้าจึงไม่สามารถควบคุมมันได้ดั่งใจนึก แต่ถ้าเกิดเจ้าได้พลังกายศักดิ์สิทธิ์ของจื้อหลิงมาเป็นของตัวเองแล้วก็ มันอาจจะทำให้เจ้าเข้าใจถึงสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ แต่ถึงเจ้าจะไม่เข้าใจก็ตามทีด้วยพลังของนางมันอาจจะทำให้วรยุทธ์ของเจ้าแข็งแกร่งขึ้น มีเรื่องแบบนี้ด้วยอย่างนั้นเหรออืม ทุกท่านพิธีจับคู่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เวลานี้ข้าขอประกาศกฎและวิธีการสำหรับงานพิธีในครั้งนี้ จุดประสงค์ของงานพิธีจับคู่ประการแรก คือเฟ้นหาเหล่าสาวงามที่มีความสามารถและหาคู่ครองที่โดดเด่นให้กับพวกนาง อีกทั้งยังได้มิตรสหายที่หลากหลาย และเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับทั่วทั้งอาณาจักรทั้งเก้าอีกด้วย ข้าฉินเลยไม่เพียงแต่ให้ความสัมพันธ์กับความแข็งแกร่งของพวกท่านในปัจจุบัน แต่ยังรวมไปถึงความสามารถในอนาคตของพวกท่านอีกด้วย ดังนั้นการจับคู่ในครั้งนี้จึงไม่ได้อยู่ในการประลองแต่อย่างใด หลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดไม่ประลองแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าผู้เยี่ยมยุทธคนใดที่มีคุณสมบัติกับเหล่าสาวงาม ใช่แล้วใช่แล้ว ข้าสงสัยมากเลย อันที่จริงแล้วเรื่องนั้นง่ายมาก เหล่าสาวงามทั้งหนึ่งร้อยคนจะเป็นคนเลือกคู่ครองด้วยตัวเอง เคหะจักรพรรดิจะมอบประสบการณ์พิเศษให้กับพวกท่าน ซึ่งข้าจะให้เหล่าสาวงามเข้าร่วมพิธีนี้ด้วย ซึ่งนั่นจะทำให้พวกท่านทุกคนได้ใกล้ชิดกับพวกนางมากยิ่งขึ้น หลังจากพิธีในครั้งนี้จบลงแล้ว เหล่าสาวงามทั้งหนึ่งร้อยคนจะประกาศรายชื่อของบุรุษที่พวกนางได้ชอบพอ พอถึงตอนนั้นการจับคู่ก็จะได้ผลสรุปออกมา แบบนี้เองสินะ ค่อยน่าสนใจขึ้นมาหน่อย ทุกท่านจงฟังข้าให้ดี สถานที่จัดงานพิธีในครั้งนี้ก็คือภูเขาหมื่นพูด ว่ายังไงนะ ภูเขาหมื่นพูดอย่างนั้นเหรอ ที่นั่นเป็นสถานที่ต้องห้ามนี่ ทุกท่านไม่ต้องตกใจไปงานพิธีจับคู่ในครั้งนี้ค่อนข้างพิเศษ จึงจำเป็นจะต้องจัดในสถานที่ที่พิเศษเช่นเดียวกัน แม้ว่าพรสวรรค์ในการฝึกปรือพลังยุทธจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าการมีความกล้าหาญนั้นสำคัญยิ่งกว่า การจะแสดงความกล้าหาญออกมาได้นั้นจำเป็นจะต้องอยู่ในจุดที่เสี่ยงอันตรายเสียก่อน ภูเขาหมื่นพูดเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การทดสอบความกล้าหาญ มันเป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่งยวด ซึ่งข้าฉินเลยไม่สามารถปกป้องพวกท่านได้ทุกคน ใครที่คิดว่าไม่สามารถปกป้องตัวเองภายในภูเขาหมื่นพูดได้ โปรดถอนตัวไปซะตอนนี้ ข้าจะไม่ห้ามพวกท่านแม้แต่น้อยเลย ข้าจะต้องคว้าเหล่าสาวงามมาครอบครองให้ได้เลย อย่าได้ฝันไปเลยว่าคนอย่างข้าจะถอดถอนตัว สู้ตายเว้ย ภูเขาหมื่นภูตถูกปกครองด้วยสัตว์ภูตระดับพลังในการบ่มเพาะของพวกมันไม่อาจจะดูแคลนได้เลยแม้แต่น้อยภูเขาหมื่นภูตถูกแบ่งออกเป็นห้าเขตและแต่ละเขตจะถูกปกครองโดยห้าราชันสัตว์ภูตพลังของพวกมันไร้กาจมากและความสัมพันธ์ระหว่างพวกมันนั้นยังแน่นแฟ้นกันอีกด้วยจะพูดให้ถูกก็คือไม่ว่าจะเป็นห้าราชันสัตว์ภูตหรือว่าเหล่าสัตว์ภูตตัวอื่นพวกมันต่างรักใคร่ปรองดองกันและด้วยเหตุนั้นเคหะจักรพรรดิจึงได้ประกาศว่าภูเขาหมื่นภูตเป็นสถานที่ต้องห้าม เนื่องด้วยภูเขาหมื่นภูตเป็นดินแดนที่อันตรายมากและสัตว์ภูตก็ยังแข็งแกร่งหากพวกเราเข้าไปและถูกพวกมันพบเข้ามันจะไม่เป็นการยั่วโมโหเหล่าสัตว์ภูตเปล่าๆหรือท่านไม่กลัวว่าพวกมันจะมาล้างแค้นหรือยังไงกันโอ้ที่ท่านพูดมามันก็ถูกนะด้วยนิสัยของเหล่าสัตว์ภูตแล้วถ้าเกิดพวกมันพบกับพวกท่านภายในภูเขาหมื่นภูตมันจะต้องกลับมาล้างแค้นเป็นแน่เหตุผลที่ข้าทำเช่นนี้เมื่อไม่กี่ปีก่อนเหล่าสัตว์ภูตได้ลงมาจากภูเขาหมื่นภูตและได้สังหารคนในหมู่บ้านละแวกภูเขามากมายพวกมันได้ประกาศสงครามกับเหล่ามนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงเล่าทั้งหมดที่ข้าทำคือการโต้กลับข้าไม่กลัวว่ามันจะแก้แค้นเพราะว่าข้าต้องการประกาศสงครามข้าต้องการแสดงให้พวกมันได้เห็นว่าพลังของมนุษย์อย่างพวกเราแข็งแกร่งกว่าพวกมันหลายขุมนักเพราะว่าท่านไม่มั่นใจสินะท่านจึงลากพวกข้าให้ลงน้ำโดยการให้พวกข้าเข้าไปยังภูเขาหมื่นภูตใช่หรือไม่ ฮ่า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 ข้าคิดไว้แล้วว่าจะต้องมีคนคิดเยี่ยงนี้เคหะจักรพรรดิต้องการสร้างความสัมพันธ์กับทั้งเก้าอาณาจักรผ่านงานพิธีจับคู่ในครั้งนี้แต่ข้าไม่คิดเลยว่าจะใช้พลังของพวกท่านในการโจมตีภูเขาหมื่นภูตแม้แต่น้อยเพราะว่าเคหะจักรพรรดิมีกำลังมากพอที่จะกำราบสัตว์ภูตบนภูเขาหมื่นภูต เคหะจักรพรรดิมีผู้อาวุโสระดับเหนือยุทธถึงยี่สิบคนเชียวหรอข้าได้รวบรวมเหล่าผู้เยี่ยมยุทธจากเคหะจักรพรรดิมาไว้ที่นี่แล้วแล้วพรุ่งนี้พวกเราก็จะเริ่มโจมตีและงานสำคัญอย่างพิธีจับคู่ก็เริ่มขึ้นที่นั่นด้วยเช่นกันพวกท่านอย่าได้กังวลถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทดสอบความกล้าหาญแต่ข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านต้องไปเสี่ยงอันตรายโดยไม่จำเป็นข้าได้เข้าไปสำรวจภูมิลำเนาภายในภูเขาหมื่นภูตเรียบร้อยแล้วและข้าก็ได้พบเจอจุดที่พบเหล่าสัตว์ภูตได้น้อยที่สุดอีกด้วยงานจะเริ่มขึ้นณจุดที่ข้ากล่าวแต่หลังจากที่พวกท่านเข้าไปแล้วพวกท่านจะต้องพึ่งพาตนเองแต่ข้าขอแนะนำพวกท่านไว้อย่างหนึ่งจะเป็นการดีมากถ้าหากพวกท่านพบเห็นเหล่าสัตว์ภูตและสังหารพวกมันตั้งแต่บัดนั้นมีเช่นนั้นถ้าหากพวกมันไม่ตายแล้วก็พวกมันจะลากสหายที่แข็งแกร่งกว่ามาสังหารพวกท่านแทนงานจะเริ่มขึ้นราวๆสิบวันหลังจากสิบวันเราจะออกจากภูเขาหมื่นภูตโดยทันทีโดยข้าจะส่งคนจากเคหะจักรพรรดิไปรับพวกท่านและสุดท้ายนี้ข้าหวังว่าพวกท่านจะพิชิตใจเหล่าสาวงามทั้งหนึ่งร้อยคนได้และขอให้พวกท่านโชคดีกันทุกคนลุยโว้ยเย้สู้ตายเพื่อให้ได้สิ่งที่ข้าต้องการการที่ต้องบุกเข้าไปในภูเขาหมื่นภูตมันจะคุ้มจริงๆอย่างนั้นเหรอ เออแย่ละเอออ้าเออเจ้าเองสินะจื้อหลิงนี่นางเป็นจอมเวทชุดคลุมสีน้ำเงินแล้วอย่างนั้นเหรอเจ้าบุกรุกห้องของข้ากลางดึกมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เออฮ่าอย่าได้ปริปากบอกเรื่องนี้กับใครเป็นอันขาดต่อให้เจ้าหลบหนีไปสุดขอบโลกข้าก็จะตามไปฉีกเนื้อของเจ้าแม่นางคนนี้นางช่างใจกล้ายิ่งนักที่มาข่มขู่เจ้าเช่นนี้เจ้ายอมได้อย่างนั้นเหรอฉู่เฟิงปล่อยให้ข้าควบคุมร่างของเจ้าข้าจะเป็นคนสั่งสอนบทเรียนให้กับนางเองเออไม่เป็นอะไรข้าจัดการนางได้ เออแหฟึบเออดวงตาของเจ้า การยุทธห้วงที่ห้า เจ้าช่างพิเศษยิ่งนัก ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่มีกายศักดิ์สิทธิ์ แต่ทว่าเจ้ากลับมีพลังที่ไม่ได้ด้อยไปกว่ากายศักดิ์สิทธิ์เลย ภายในอาณาเขตของข้า ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ทุกเมื่อ เจ้าไม่มีที่ให้หนีแล้ว แต่ว่าข้าไม่ได้ต้องการจะฆ่าเจ้า ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เปิดเผยความลับเรื่องกายศักดิ์สิทธิ์ของข้า และในเวลาเดียวกันนั้นข้าจะไม่เปิดเผยความลับเรื่องพลังของเจ้าเช่นกัน สาเหตุที่เจ้ามาที่นี่เพื่อต้องการทดสอบข้าสินะ ถ้าหากข้าต้านทานเจ้าไม่ได้ ป่านนี้เจ้าคงสังหารข้าไปแล้ว เฮ้อ เจ้าจำคำที่ข้าพูดไว้ก็พอ ถ้าหากเจ้ากล้าเปิดเผยความลับของข้า เจ้าไม่ได้ตายดีแน่ แม่นางคนนี้เป็นอันตรายจริงๆเลย ข้าสัมผัสได้ว่านางมีเจตนามุ่งร้ายสังหารข้า ภูเขาหมื่นพูด ทุกท่าน เคหะจักรพรรดิได้รวบรวมผู้เยี่ยมยุทธนับแสนในการจัดการเหล่าสัตว์พูด หลิวจื้อจุนก็มาเข้าร่วมพิธีจับคู่ในครั้งนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น เขาเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งเคหะจักรพรรดิ สาเหตุที่เขามาที่นี่ด้วยก็เพื่อมาเก็บประสบการณ์เท่านั้น แต่จากที่ข้าได้ยินมาเขาต้องการมาพบเจอจื้อหลิง ตลอดสิบวันหลังจากนี้พวกเจ้าจะต้องอยู่ให้รอดในจุดที่ได้วงกลมทำเครื่องหมายเอาไว้ให้ได้ แผนที่นี่ละเอียดกว่าที่ข้าได้มาอีก กระทั่งวังใต้พิภพก็ยังมีในแผนที่ด้วย การทดสอบถูกแบ่งออกเป็นสองวิธี และพวกเจ้าจะต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะร่วมมือกันด้วยดีและเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับไปให้ได้มากที่สุดนะ ฉู่เฟิง เจี้ยชิงหมิง สวีจ้งหยู และเจียงอู่ชาง ผู้อาวุโส ยกเว้นข้าไว้คนหนึ่งได้หรือไม่ ข้าอยากอยู่กลุ่มเดียวกับสหายของข้ากฎก็ต้องเป็นกฎ เรื่องนั้นข้าทำไม่ได้หรอกนะ ดูนั่นสิ นั่นมันจื้อหลิงไม่ใช่หรอ โอ้ ใช่นางจริงๆด้วย หรือว่านางจะมาเข้าร่วมกับพวกเราด้วย โอ้ งดงามยิ่งนัก คุณหนูจื้อหลิง มีอะไรให้ข้าช่วยหรือไม่ ข้าปรารถนาที่อยากจะได้คนของท่านคนหนึ่ง เออ คุณหนูจื้อหลิง ไม่ทราบว่าท่านต้องการใครอย่างนั้นหรอ ข้าต้องการเขา เออ บัดซบ เออ นี่แม่นางจื้อหลิงหมายถึงข้าใช่หรือไม่ ไม่ มันจะต้องเป็นข้าสิ ฉู่เฟิง นี่ข้าหมายถึงเจ้าอยู่นะ ไม่ทราบว่าเจ้าจะไปไหนอย่างนั้นเหรอ เออ ฮะ อะไรนะ ฉู่เฟิงอย่างนั้นเหรอ ศิษย์น้องจื้อหลิง การแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนั้นถูกกำหนดโดยเหล่าผู้อาวุโสแล้ว ข้าหวังว่าการที่เจ้าทำแบบนี้มันออกจะไม่เหมาะสมนะ อ๋อ เรื่องนั้นผู้อาวุโสอนุญาตข้าแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องของเจ้า ไปกับข้า เสร็จกัน คราวนี้ข้าจะต้องถูกปิดชีพแน่ ทำไม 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 ทำไม